รีบกินลืมเป่า ร้อนลวกปากไปเลย <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินบะหมี่อีกเจ้าหนึ่งที่อร่อยมากๆของเชียงใหม่นะคะ ขอบอกว่าเส้นบะหมี่ทำเองด้วยจ้า เกี๊ยวแน่นหนุบหนับขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน ไปเลยจ้า นี่ค่ะบรรยากาศหน้าร้านแบบนี้เลยค่ะ มีเป็ดแขวนอยู่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีหมูแดง มีหมูกรอบ มีเส้นบะหมี่อะไรอยู่ในตู้แบบนี้เลย สะอาดน่ากินนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าตองหนึ่งบะหมี่เกี๊ยวค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่นี่เองค่ะ เลี้ยวซ้ายมาจากทางประตูช้างเผือกนะคะ เข้ามาสักประมาณ 500-800 เมตรค่ะ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือ นี่มีของกินมากมายเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวด้านในร้านกันนะจ๊ะ
เอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะ น้ำจ้ะ นี่บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจ้า อันนี้คือดี
เส้นเขาทำเอง
ร้านนี้ก็คือจะเป็นเส้นบะหมี่ทำเองนะคะ ดูดีดูความ น่ากิน อันนี้ก็คือมีชิ้นเดียวใครห้ามแย่ง นี่หมูแดง เกี๊ยวก็คือแป้งบางๆนะคะ แล้วก็ตัวหมูข้างในก็คือแน่นๆแบบนี้เลย เอ้ย ไปปรุงก่อนนะ
สาวรสจัดอย่างเรานะจ๊ะ ก็คือใส่พริกดองเยอะๆ ใส่ พริกป่นเยอะๆ พริกร้านนี้เขาคั่วเองนะคะ หอมมากๆเลยนะ นี่จัดจ้านในย่านนี้จ้ะต้องฉันเอง
คำแรกเรามาลองหมูแดงกันก่อน เกี๊ยวฮะ ดีค่ะ หมูนุ่มมาก สังเกตนะคะก็คือ คนเดินเข้าอยู่เรื่อยๆเลยนะ นี่ เส้นบะหมี่ที่ทำเองก็คือดีมาก นุ่มมากเลยค่ะ
สำหรับเส้นบะหมี่ร้านนี้นะคะ ส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างจะพิเศษมากๆเลยค่ะ นุ่มแล้วก็มีความพิเศษเฉพาะของเขาเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำเองเนาะ เราว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมากินร้านนี้ด้วยนะคะ ตองหนึ่งบะหมี่เกี๊ยวค่ะ เส้นทางก็เดี๋ยวฝนจะแปะเอาไว้ให้ดูตรงท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ซึ่งมันไม่ยากเลยนะคะ ออกจากคูเมืองทางประตูช้างเผือก ตรงมาเรื่อยๆ สักประมาณแบบ 500 เมตรก็จะเจอร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มันดีมากจริงๆ ต้องแวะมานะ
สั่งเพิ่มเลยค่ะ เอาข้าวหน้าเป็ดจานหนึ่งค่ะ แล้วค่ะเมนูข้าวหน้าเป็ดก็คือ สั่งมาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะ ได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
ค่ะสำหรับข้าวหน้าเป็ดนะคะ ก็ให้ปริมาณมาค่อนข้างคุ้มกับราคาเลยนะคะ มี 50-60 เนาะ ราดซีอิ๊วแบบนี้ แล้วก็ราดพริกดองแบบนี้ค่ะ น่ากินมากๆเลย
ลองข้าวกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเก็บตังค์นะคะ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้รีวิวข้าวหน้าเป็ดอะไรเพิ่มเติมเลย ก็คือหลังจากถ่ายคำแรกเสร็จแล้ว แล้วมันร้อนเนาะ ทีนี้ก็กินไปเรื่อยเลย กินจนลืมเลยว่า อ้าว ต้องรีวิว
ค่ะ
120 130 180 185ครับ
185ที่นี่เปิดทุกวันปะคะ กี่โมงอะคะ
ประมาณ 7:30ได้
7:30ถึง 5 โมงเย็น ร้านบะหมี่ตองหนึ่งเปิดมากี่ปีแล้วคะ30 ปีได้ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับร้านตองหนึ่งบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ก็ออกจากคูเมืองเชียงใหม่ทางด้านประตูช้างเผือกค่ะ สักประมาณ 800 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือนะจ๊ะ ร้านนี้เส้นบะหมี่ทำเองอร่อยเหนียวนุ่ม คือกินแล้วต้องติดใจแน่นอนเกี๊ยวก็ดีเลิศนะคะ ข้าวหน้าเป็ดก็ดีต้องสั่งจ้ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็เริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ ก็แล้วแต่เราสั่งขนาดไหนเนาะร้านนี้ก็คือเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่7โมง7โมงครึ่งถึง5โมงนะคะวันไหนหมดไวก็ตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นรีบมานะจ๊ะ จะได้กินของอร่อยค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยฝากติดตามฝนไว้ด้วยนะคะ รอบหน้าจะพาไปไหน ก็ฝากติดตามฝนไงผู้หญิงที่ตัวลายๆอ่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย